ค่ะ แตงโมก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆค่ะก็สิเอาแนวทางของปู่ตาเราค่ะ มาให้พ่อแม่พี่น้องเรารับชมรับฟังเนาะค่ะ เพราะว่าปู่ให้ค่าอาหารช่วงบ่ายๆไปหาจนฮอดดึกพู้นล่ะค่ะ เอฟ ซี เราก็แคปหน้าจอไว้ท่าเบิ่งเอาเนาะค่ะ มักรอบใดพี่น้องเราจั่งจัดจั่งลงเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังแล้วเนาะค่ะก็สนใจอยากบูชาเสื้อเนาะค่ะ เสื้อปู่ชีปะขาวค่ะก็เบอร์โทรแตงโมก็สิลอยไว้หน้าคลิปเนาะค่ะ สนใจอยากบูชาก็จั่งทักแชต add ไลน์หรือจะโทรมาทางช่องก็ได้เนาะค่ะ ส่วนเบอร์โทรก็ ศูนย์เก้าเก้า สองศูนย์สี่ศูนย์ เก้าสี่แปด เด้อค่ะ ค่ะ ถ้าบ่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปรับชมรับฟังปู่ตาพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปติดตามรับชมรับฟังเลยค่ะ
สวยอืมนางวราพรสีทูกอืมแล้วก็นางชะนิดาภาชนะเกิดผลว่าพอจะหนุ่มนะเถอะอืมอ้าวอีนางแต่งโมพระว่าร้ายปัวคุณคือเขาปัวพอนะอืมโอ้ยแต่มืออื่นนะปัวปัวว่าค่ะพุ่นนะปัวนะอืม
ค่ะปู่ ค่ะปู่
เออเอาขาจ้าเนาะอืม
จ้า
อ่ารวมบุญมากเขาให้ลูกรักมือกบมือรักมือกบมือไม้กบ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 รำรำเรื่อยๆแล้วลูกเด้อเอาพอรับมาเถอะอันนี้เขาขาย
ตามร่วมบุญมาก
อันนี้เขาฝากรวมบุญมากว่ะเออเอาเขาเอ้ยมาเออจะคือว่ากันไหนหรอกอื้อนั่งหนักหรอกอื้อคือเออเขาฝากมาว่าค่ะเอาเขามารับเอาเด้อเออมือโขกมือรักมือโขกมือไม้เออเขากับมือโขกมือกับเขากับมือโขกอืมได้รับผ่านทางมือได้ก็เขาเด้อมาอยากหัวอย่างไรอยากหัวเขาดิอยากหัวเขามันมาเรื่องคือเราพอเอาค่ะเอากูได้คือเก่าจับคือเก่านั่นเออมือได้คือได้เขียนไปคือเขาเอ้ยเขาเขียนไปคือเราอืมอันนี้นางอ้อนอุมาเคยมือขอถวายอือพ่อเหมือนเดิมเออใช้ของทางไปเรื่อยๆแล้วพอเด้ออ่าอือนั่งก็บอกอ่อนมือกบมือหลับมือกบมือมันอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยนะเขานะไปขายทำอะไรอื่น
อันนี้
พ่อจะไปหาอย่างนี้ก็คือก็อย่างนี้พ่อจะเอามาเบาด้วย
ขายเหียนครับปู
คน เอออันนี้อันนี้เขาเหี่ยนโอ้ขาเหี่ยนพ่อมันมันเขาเหี่ยนเขาเหี่ยนเขาปึกขาจะพอเขาเขาเน่าให้ดูอันนี้คือนักขาเหี่ยนอืมอีกครั้งถือ เป็นกิ๊กกันได้เลยก็คือเป็นเมียด้วยว่า ถ้าพระเดินแป้งกูเราเป็นกิ๊ก เป็นนั้นเขาเป็นกิ๊กว่าคือถ้าเคยกับเมียว่าไง งามหลาย ว่าโธ่คนดูแถวเราเขาเป็นกิ๊กจะหอพระท่านถ้าเคยว่าดิ
เรียน
เออบัดนี้บัดนี้นะใครเห็นแล้วเปลี่ยนไปจากเป็นเมียแล้วเป็นกิ๊กได้บ้าง เป็นเพราะการแต่งตัว
ตัวมาตัวมาปู
นี่ละเพราะว่าจะคือละเพราะว่าให้กระโปรงเหี่ยนมันจะหลงกันอืมใครจะทำท่าใครจะถึงโอ้ เขาเกอ เขาทะเลเกอทะล่า เออข้างนี้นั่งขันเนี่ยเปลี่ยนไปวันนี้
จีเฮีย
วันถ้าเธอเรื่องแบบวิกฤตนะอืมพระทุกนั่งคนน่ะขึ้นมาสวยเธอคนต่างเงาปื้อ ก็คืออย่างที่คือต่าง นั่งคนคนต่างเงาปื้อปื้อว่าทางว่า เคยอย่างนี้บ่คือ
ครับปู่
เออทางเสืององอ่ะแม่เขาจะจะนั่งมันก็จืดแล้วว่า
แต่แม่จะห้องอะไรปู
เออคลายขึ้นกันก็บอกว่าว่าว่า เราทำไปทำไมอีรักขายเหี่ยน โอ้ตั้งคือกับมือเราทำคือเนาะหรือมามองก็บ่เห็นมาทางเสือน้ำมาพอขายเหี่ยนคือเก่าอืม เออมัวไปทางกับพ่อคือเก่า นั่นแหละทำบุญความทานตักบาตรความขันมันเป็นจังทางหลังเพราะฉะนั้นได้ตักความกัน ตักคนละขันโลกจะพอกัน ขั้นบ่อยากไปเนี่ยขายเหี่ยนนะ เออมันเป็นจังทางเนาะมันแค่อื่นแล้วว่ามันเด้อจะตักดูแล้วตักบาตรความอื้อนั่งก่อนก่อน มันจะเรียกไม่ออก มาขัดมันเลยเนาะ
ได้ค่ะ
เออคือราคาเนี่ยขอให้มือเขือมือรำมือเขือมือหมาสุขภาพแข็งแรงนะลูกเด้อ
จ้า
หางมือดีๆมันท่านไปได้ขากับบ่งามเนาะลูกเนาะ
จ้า จ้า
ได้ข้อเก้านั่นละใครก็ขาเต้าลูกเนาะว่าเอา
ขาเตา
เออขาเต้ามันเหี่ยนก็นั่นแสดงว่าเรื่องนั้นขาเหี่ยนเจ้าของเขาเออกับพ่อช่างคือเอาไปพลิกเนาะเอาเดินเดินนะลูกนะ
สาธุ
หักเลย
เตานี่อยู่ตัว
แตงโม
เออนั่น นั่นเขาแข็งโม่
แตงโม
ไม่เขาอีกแล้ว เออเขาอาจารย์ ร่วมบุญน้ำ นักแต่งเมาพารวย พอชัดทุ่มขังบุญแล้วพอเด้ อมือหน่อยห้อยน้ำขาด คือเมื่อคืนเป่าเมื่อคืนบอกออกจากคือ ต้องทำมือจะแปดก็หรอ
ค่ะปู่
พอแปดมันเป็นแปดแปดก็พอว่า แต่ว่าแปดถ้ามีเป็นเจ็ดเจ็ดเด้อ
ค่ะปู่
เออเราว่าเห็นแล้วบอกจะเออเด้อ
ครับปู่
เอาให้มันได้เด้อมันลอยเลย
แบบเป็นเจ็บเจ็บเจ็บ
งวดนี่เนาะมันไม่งวดทำไมมือนี่ทำไม เออมือนี่พอมาถึงมือเป่าจะหลอกมือมือจักมือจักเทือมือจักหลอกถามหลอกมือเป่า จัดเด้อบอกเออ
ครับปู่
ลงให้มันถูกคิวนะ อย่าให้มันผิดคิวนะ
ของลูกค่ะปู่สะสม
อืมอันนี้ขออีกครั้งนะหมายบอก ขอทักสมขังบุญเออขังไปนั่นรักอืมผมมือคู่มือขึ้นกับโอ๊ตเก้าเออนั่งนาบูก็เนื้อรักอืมคนบ่สวยเราจะเขียนจังไรเลยจะผู้ใดถึงว่าเอาแล้วน้องเขียนเนาะอืม
ค่ะปู่ จ้า
คือนั่งเหี่ยมันก็ไม่พูดเรื่องดูกูเชื่อไปจังกันนะ เออเชื่อถือพวกนี้ เออผู้รับเรื่องน่ะนะ
ค่ะ
แต่ว่าอีนั่งหนักหน่อยมันไม่เสียได้หรอกมันไม่ได้เสียขาด แน่เนาะ
ค่ะ
เออพวกนี้ผู้รับเรื่องแล้วเขามาบอกเสียคือนะนะ
กระปู
คือบอกเรื่องกัน
กระปูลูกบอกจ้ะปู
อันนี้อันนี้มันของตายตัว ไม่พูดไม่พูดเจ็บคอไม่พูด ขาดเลยเนาะเออนั่งหนักนอน เออคือได้โชคได้หวานหมดใจเด้งแต่ว่าบ่ได้ดอกหัวนั่นน่ะ
หมดแล้ว
อย่าไปหวังอืม
ค่ะ
เออได้รู้รับบุญน่ะเนาะ เออหัวนี่แต่มันคือดอก
<laughs> เอาว่าได้เล่นมาจากปู
เอาได้เขาเอามาแกง เรียนนั้นเขาไม่ได้ดอกไม่ได้ขายดอกเขาไม่ยอม
พอบ่ยอม
ยอมไปจังไหนหรอมาเอาง่ายๆกว่า
ค่ะปู
ลูกพ่อไม่พอไม่เหมือนแขไม่กินไม่จองคือเอาได้ง่ายๆคือว่าแค่ขดอง
ค่ะปู
ไม่ได้ไม่ได้ไปขัดกูนะไปคือเขาบ่บ่เป็นจริงเป็นจังคือว่ามันถึงแรงน้ำเขาบ่ แต่จักบาทว่าเนาะ เนาะ พอว่าจะบ่ได้บ่ได้ผู้ขาแรงน้ำเขาเลยคือจังไรบ้างคือจังไรคือบ่ได้ก็ไปแต่งเขาถึงจังว่าอีกอยู่ เขาถือว่าป่าบ่หมายผู้ขาคือวันว่าทาง โอ้ว่าเป็นชาวบ่บ่ได้ยังได้ปัญญาเนาะ อันนี้ก็คือผ่านทางช่องบัตรเอกถอดแหวนคือนี่ไม่จ่ายทำไมไม่จ่ายยังไม่ถูกหวยวันนี้ถ้าถูกหวยวันนี้จะจ่ายวันนี้เลยว่าท่านไม่ว่าบอกแค่อีก เออเอฟคือพอเอฟคือว่ามาพวกขาว่าท่าน เออเอฟคือฝากทางบัตรเออมาเนาะ
ครับปู่
เออให้ลูกรักมือเกือบมือรักมือเกือบมือมันอายุวันนะสุขาภาระหึงหึงแล้วก็รวยรวยนะลูกนะจะเดินจะเดินทุกทุกคนอืมเดี๋ยวบอกเสียเออคือเสียเรื่องใครคือ มึงเนาะแค่ทำมันถือไปเฮ็ดม่วงไหนอืมมันไม่ใช่เครือนะนั่นคือน่ะ เขาจะดูเบิ้งคนนี้ฮะเขาจะแก้ปัญหาเขา
มันเงาปู
โอ้ยง่วงเลย ว่าได้คือบอกเสียเออเบิ้งเบิ้งเขียนเลยมามาเขียนถือตัวไหนเนาะ แต่คือว่าถือกับพ่อแห้งมันยังถือมาดูอยู่ว่าดูเบิ้งเลย เออจะเขียนหาเลยเก้ากับว่าเป็นเก้าว่ากัน เลยเก๊กกับว่าเป็นเก๊กว่ากันบอกเสียเออเขียนอ่ะ มองกับมองบอกตกปอกขีดไก่ว่าหื เขาเขาก็ถือว่าอย่างนี้
เขา
อืม
เนี่ยมาตัวปูนี่นั่งผู้สาว
โอ้ถ้าพ่อเมืองนะมัน แรงน้ำเขาบอกเครื่อง เขามาแจงบ่ล่ะบอกเครื่อง แรงเลยก็จะเด็กป้าเป็นหมายรู้เรื่องบ่อืมมา อันนี้ของผู้ใด นางคำพลอยขันด้วยอืมขันตัวนี้คือมาด้วยก่อนหลัง คือว่าขันจะนอนด้วยก่อนเนาะขันผันด้วยก่อนเนาะอืม เออนางคำพลอยขันด้วย ขอรวมขังเด้อพอเด้อพอครอบครัวขอให้ครอบครัวอือนางคำพลอยขันด้วย หันมือโขกมือรักมือโขกมือหมานเด้อเด้อห่างมือเดือดจะเริ่มจะเริ่ม รับให้แล้วอืมขอค่ะ
อ๋อ นาง
ไอ้ออกว่าเขียนแล้วก็ได้
ธีรยาจ้ะปู่
คือระยะ หนึ่งพันบวกห้าร้อยเป็นพันห้าอืมเออสองรอบพอสองรอบมัวหรือเขาจะหารอบเรื่องว่าทำมา มันไม่พ่อหาด้วย เอออ่ะรวมทางครับเขาบุกไปทางมือโกมือหลับมือโกมือมัดอายุวันนะสุขาภระเฮงเฮงแล้วก็รวยๆนะลูกนะจะเริญจะเริญอ่ะไปทั้งคุมมันถังหก เอาไว้มือรู้แล้วมาหกรู้พอคือหน้าอืมก็คือเก้าศูนย์เลย เอาไปเรื่องก็กระดาษ เออนางสาวสาลิกา ข้างายอดอืมขอถวายห้าสิบแปดบวกเก้าสิบบวกสามร้อยเก้าสิบบวกเป็นห้าร้อยสามสิบแปดอืมเออขอทางมือขบมือหลักมือขบมือหวังอายุวันนะสุขาภาระเฮงเฮงรวยรวยนะลูกนะเออพวกขาบวกไปเรื่อยพ่ออืมเรียกคำไรเท่าไรช่วงให้พอเมื่อประทัน คือการทางใช้ของหมูเนาะอืมอ่าจะเริ่มจะเริ่มรักให้เรื่องนะลูกนะอืม
ค่ะ
เท่าไรก็ใช่ว่าเท่าไรก็ได้คือหมด
จ้า
อืม แค่อื่นมันคืองอมเพิ่ม เป็นน้ำงอมเหลือง เก้าบาท ท้องว่าเก้าบาทด้วย
โอ้ยเจ้าค่ะ
สองร้อยเก้าบาท
มันก็ว่าขี่ได้ มันลืม
ครับ
มันขี่มันตก ว้ายหกแล้วบาทตายแล้วหกไปทางไหนเนาะ หกบาทนึง
เข้ามาเรื่อง
แข้งนอนเนาะแข้งนอนแข้งเฮียไปขนาด เรื่องอะไรของนอนน่ะแข้งดอกเพราะอะไรแข้งเหมือนขึ้น แข้งดอกไปเฮียหรือว่าก็เฮียบาทนึงเลย
เอาไปเจ้างานสูงมาปู
เออก็คืออะไรคือว่าคือน้องน้อง เอาตามน้องเนาะกินจากมือจับเกิน คักเน่เนาะว่าแค่เออ มันคืออะไรเนาะ แค่สองร้อยเก้าบาทนั่งมาเฮียบาทนึงอีกก็โอ้ ยเต็มกับว่าเต็มว่าเก้าก็ได้ เออนั่งเฮีย แปดบาทผมบอก เฮียบาทนึงแล้วแปดมายืม
ครับปู
ก็คือได้เนาะเออถ้าไม่จะถือก็คือถือว่าถือเราเพื่อกูก็ได้ เออเอาเขียนไปว่าไปก็พอแล้วขัดเขียนเต็มกระดาษแล้วล่ะเอาเขียนไป เขียนไป ว่าเก้ากับแปดว่าแปดกับเก้าเฮียนึงเก่านึงแท้ แล้วไปหาดื้อมันง่ายปวดหัว ฮะเอาสมองไปทางแค่นึง แล้วไปคือนะไปคือเออ เออเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติแล้ว อ้าวให้บักเคยมือโชคมือราบมือโชคมือม้านะลูกนะสุขภาพแข็งแรง ก็ต้องการนั้นกับพ่อมือเขาทำปวดโกงนะไม่ไหว โอ้ยข้างมันเบาเขาเอาไปไว้ มันเงาระดับบาทนึงหน่อยเนาะ นั่งดอมกินทั้งมือ อีหนังบาทเออใครเด้ออันนี้ อือนางวิไรวันก่อนก่อนขอถวายองค์ปู่เออจังคือใบเดียวมันพนังหนาอยู่เรื่องจัง มันยังหนึ่งพันอยู่ได้อันนั้นสองร้อยเก้าบาท ก็ถึงเฮ็ดเงียของมาคือคือเราก็เรื่องนั้นเงียอีกจัง เรื่องประหยัดยังดอกก็ เอออันนี้ก็ค่ายคือจะถึงถามตัวก็แบบ บางหันค่ายถึงของตัวนี่มา
จ้าปู
เอออีนั่นก็ก่อนเอาแล้วคือขันได้ใจป่ะ
จ้าปู
ว่ามันอยากกินมกหัว ว่า พ่อก็อยากกินน้ำมันบ่เหมือน ก็พ่อรู้คือกัน อยากกินมกหัวว่าบ่คือ คงได้จะไปฆ่าได้อดเถอะ เขาเขียนอื่นอืม หูจักบ่
จ้าปู
ข้าวเฟืองมกหัว
จ้าปู
ข้าวเฟืองหัว บ้านบ่คืออื่น ก็เลยอยากกินมกหัวกันดอกว่า
จ้าปู
เออคือได้ซื้อมาก็ได้ดอกว่าไปกินกาแฟ ถ้าไปห้องบ่มือแล้วหัวกึมมึงจะกาแฟ เออข้าวเฟืองคือสัวมาอืม ไอ้คือคือตัวก็ข้าวเฟืองหัวว่าค่ะถ้าไปว่ามึงหัวพ่อโตเลย
ไปบ่มีหัว
บ่แล้วคือมันคือคือหมายถึง
ครับปู
มารอพ่อไปเนาะต้มพ่อไปเนาะไปกินไปกินน้ำกาแฟคือคือเนาะ
กาแฟเจ้าจังหวัดละปู
คาเฟ่หัวว่าค่ะถ้าไปเพราะว่าทั้งมกหัวเด้อว่าคือเอามือแต่กาแฟครับอืมจะกินก็กินไม่กินก็แล้วแต่ว่าค่ะว่า เออคาเฟ่หัวคาเฟ่ว่าเคยอื่น นั่นละคือให้ค่าน้ำมันน้ำมันดูห่างละอืมคือคือแต่ละหน้าเบิ้งอืม เออคาเฟ่หัวอืมมือเรียกคือเขาไหน
หนึ่งสามแปดสามจ้าปู
แล้วแต่แต่ก็หมอขังบอกแล้วเนาะอืม ก็บอกว่าสิไปกินหัวอืม แต่บ่มันงามมากเลย
หัวเขาเก่า
แต่ว่าเขาจะถือเอาแล้วว่าอืมเนาะ เออตื่นไปแล้วร้ายมันจังเลยนะ มันจังเลยค่ะ ได้กว่าคุณคุกต่อคือมันจะอึก กระดาษเท่าไรแต่แง่เงาเบิ่งบ่ไม่หมด แง่กันรู้ไหมบอกบอกแค่ยืม
ครับ
แง่กันคือกระดาษเอสี่เสือข้าง
ครับปู
เด็กร้อยตัวบอกแค่อึกแค่ร้อยเก้าตัว ว่าคือกันมันถูกไปก็เนาะแม่งบ่ยืม
ครับ
โอ้แค่กระเทียมโอ้บ่คือยืมได้ยืมแค่หน่อย เออยืมแค่เออแค่แค่ถ่ายก็ยืมดอกกระเรียวที่บ่ได้แค่ยังมากมากคือบ่เคยอื่นแม่งบอก อ่ะอืองั้นก่อนก่อนถ้าจะกินหมกหัวก็ไปอ่ะอืม ไปโชคกับแพ้แคบๆให้คู่กินไปเริ่ม
จ้าปู
อ่ะให้มือโชคมือรับมือโชคมือไว้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะหึงๆแล้วก็รวยๆจะเริ่มเด้อ
ตัวเล็ก
เอาก่อนนะว่า ข้าวเปิดหัว
จ้าปู
เนาะ
หมดแล้วหมดแล้วจ้าปู
โมยะ ข้าวเปิดหัวบอกแค่เออ อืมแล้วเกินเนาะอืม เกี่ยวกับบอกกันแล้วเกิน
จ้าเอาจ้าปู
อันนี้เราได้พูดได้อยากกันบ่ได้บังคับเลยไม่บอก
จ้า
อืมเขาตั้งร้านไว้เขาจะได้พูดได้อยากพูดได้อยากกันนั่งไป พูดได้บ่อยากกันนั่งไก่ทำแม่บ่เยี่ยมอืม
ครับปู่
เออ มาเป็นอย่างนั้นนะมาเป็นอย่างนั้นท่านตั้งนานแล้วนะอืม เออพ่อก็ว่าไปคือๆแบบว่า แบบนั้นไปคืออยากแบบว่า
ครับปู่
เออเพื่อมาอึ้งนั่งหนักหน่อยก็คืออยากอยู่ด้วย แต่ว่าก็กินบ่ได้ เนาะแต่ว่าไม่คู่อยากกินได้นะอืมเยอะถึงเนาะอืมแค่นั้นก็กินแล้วก็อยากก็ได้กินมาอื้อ
ครับปู่
เขาจะถวายมาอื้อ
ครับ
ให้เมื่อเกิด ผู้ได้กับหูกักหมดตัวเนาะ
จ้า
เออข้าเปิดหัวก็คือผู้ได้เขาจะดูหมดตัวแม่บอก อืมเขาบ่หูจักข้าบ่หูจักก็เออเขาคือจับอีหยังไป จับมาเช่าไป โอ้จับกี่คือเออ
จำไม่ได้
จับมันจับมาเช่าไปมันบ่แม่นก็เนี่ยจับอีคือเออไป ว่าบักคือเอออืมไม่ใช่จับไม้เท้าเขาพอจับไม้เท้ารู้แต่ ขาดน้อยเออมึงสมัยใหม่คือคือเออผมเรียกว่า สมัยเก่าจับไม้กระเท้า คือขาดไป มันเปิดกลางคันนะแต่ว่าจะถูกตกขาได้ดิ
ครับปู่
ขาอยู่ใกล้ๆทางเธอรวงเรื่องคุณละคน
จ้าปูเนาะ
ว่าจะไปข้ามปืนว่าแค่อื่นห่วงลงหนองกับมือ
ครับปู่
ตกตามมาถึงบ่ได้จักบาท มันเป็นแค่อย่างนั้น มันเขาว่าคือโรคนั่นนะ
ผู้ใหญ่
มันก็เป็นจังไง จักว่าอื่นนะก็ก้อยเพราะแกค่ะข้าให้มาถือโรคมานะ
จ้าปู
เออไปรอบเช้ามาทานมาทานโทรกาแฟมาทาน
เอารอบ
ถ้าไปรอบบ่ายๆถือถือถือท้ายท้ายพอกระเทินถือหิวข้าวเลยนะ ไม่หิวข้าวหลายนะอืม เนาะ อีฟ้าหิวข้าวแดงมันเป็นจังไหน ว่าตอนเที่ยงกินแล้วไหมอืมถ้าจะกินบ่ายสามอืมพอหิวข้าวแดงนั่นแหละอืมพอกระเทินเป่าบ่พอชงใช้จะเป่าเลยนะอืม
สงสงสัยจะเป่าครับปู่
อาจจะกินบ่ได้น้ำมะพร้าว คือเบ้าว่าคือชุดเปียกมาแล้วเลยพอเลยว่าทำเออเอากินกะกือ มันก็งกงากได้แล้ววะ มันก็คือชุดเกี่ยวนะ กินใส่ขันเนาะ มันก็แตกต่างกันนะเนาะเนาะเหียเนาะ
จ้า
มันหรือเรื่องท่านได้ชมเกี่ยวเนาะเมื่อคืนเนี่ยแต่ว่าบักหนึ่ง บักใช้ขัน มันอยากงกหนักทั้งนอนเนาะ มันเขาว่าหนาว่าหนาคือคือจริง
ครับ
หน้ามาเขาว่าหนาว่าหนาคือ
ค่ะค่ะว่าอุ่นหนาว
โอ้ถึงงกกับบ่งกคือบ่งกท้อ เออให้เบาสักก่อนเด้ออืม
น้ำบักพร้าววนหน้าวน
มันก็บ่หนาวบ่หนาวหเนาะอืม มันก็คือว่าแต่ว่ามันบ่มีผู้ช่วยนะอืม เออคันมีคนช่วยนะแป้งอยากจะคือนักแตงโมยกวงนะ
เด็กครับ
เขาชากัน
อืม
เนาะ
จ้าปู่
แต่ว่าเอาขันส้มมันบ่เป็นท่าเรียกขันส้มนะ
อืม
ขันแก้วส้มกันมันใครเนาะ
จ้ะ
เออมันจะเป็นจังชันอีกนานวันพอ มันใกล้ถึงหกแล้วเด้อพอมันใกล้จะหกแล้วนะ เอาบ่ให้หกแล้วอืมจับมือเดียวก็บ่หกเลยล่ะ
จับมือเดียวกับบ่หก
แม่งว่า
ถ้ามือเดียวก็บ่หก
จับมือเดียวก็บ่หกคนที่เป็นเนาะยืม
ครับปู่
จับขันบักพร้าวนั่นนะอืม
มือเดียวบ่หกก็มีแต่หาแล้วปู่
ห้ากับหยัง
หาหนึ่งหาศูนย์จ้ะปู่
เออก็เบามันถือได้เออจะทำว่าถือได้ว่าบ่ถือ หางั้นก่อน
หาศูนย์จ้ะปู่
เออถือได้ จับมือเดียวว่าหกเห็นไหม
จับมือเดียว
ว่ามือหกอืม จับมือเดียวก็มือหกนะลืมนะอืม
ครับปู่
ว่าหกกันในรถยืมมาเลยพอเอาพ่อบอกเลยมาปักข่าวด้วยล่ะเนาะอืม
ครับ
เอาให้ลูกร้านคืนคืนแต่ละหน้าบนเด้อลูกเด้อวันที่สิบหกอยู่ข้างหน้าไม่ใช่อยู่ข้างหลังเข้าใจไหม
ครับปู่
วันที่สิบหกอยู่ข้างหน้ายังไม่ถึงเวลาถ้าถึงเวลาวันที่สิบหกลูกหลานก็ต้องได้โชคได้ลาภใช่ไหม อยากได้โชคได้ลาภอยากได้เงินก่อนไงก่อนโตเออสิช่วยฉากคือเก่าแหละอีกพอบ่แต่ช่วยดิเขาฉากคือบุญเข้านะเนาะ
จ้ะ
ครับปู่
เออเอาลูกหลานทางสะสมบุญไปเรื่อยๆเด้อลูกเด้ออ่าให้ลูกหลานมือกบมือหลักมือกบมือไม้อายุวันนะสุขะพระมือนี่เป็นวันที่สิบเอ็ดนะก็ก้อยเข้าใจเนาะอืมอาหมูแดงพ่อกระทือเอาสิบแปดสิบเก้าคือเก้านั่นแหละอาจะเดินจะเดินลูกอืม
จ้ะปู่ จ้า จ้า
สาธุสาธุครับปู่